สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน มื้อนี้สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านหนองหัวคู อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี กับพ่อจ่อยอีกครับคือเก่าแล้วครับพี่น้องเพิ่นเสียมาฝากจักโตจักโคมเดี๋ยวขอไปสอบถามพ่อจ่อยกันได้เลยครับ สวัสดีครับพ่อแนะนำชื่อ
ครับสวัสดีครับผมพ่อจ่อยมาเปิดราคาควายอยู่บ้านหนองคูอีกคนนึงครับ
ครับ
เนี่ย ไอ้ ควายคมนี่เป็นควายใส่เพชรอุดร
ครับเอามาเปิดโคมหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ควายเป็นสายเพชร
แม่ลูกลูกแม่
ครับเป็นลูกตัวแม่
แล้วกระท่อง
ครับแม่เพิ่นมีชื่อบ่ครับแม่ตัวนี้
พระขวัญครับ
แม่ภาคขวัญเนาะ
ครับผม
เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรบ่พ่อ
ครับ
เป็นเจ้าเนื้อเนาะ
ครับ
ครับ ความสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับพ่อ
137ครับ
137ครับพี่น้อง รับประกันขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกเนาะ
ครับผม
ครับเบิ่งเล็บแข้งเล็บขาดีครับเบิ่ง ครับด้านหน้าครับพี่น้อง ตาแต้มครับตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวครับบักเผาใหญ่ครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหมูเพิ่นนะครับพี่น้อง ลูกเพิ่น ก็เดี๋ยวคอยชมเบิ่งครับพี่น้อง
ลูกมันเป็นของกรม
เพิ่นสถานะในท้องมีอีกแล้วบ่พ่อ
มีแล้ว
กับ พ่อพันธุ์ใดไว้เนาะ
ไอ้ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟได้จักเดือนแล้วเนาะ
ได้5 เดือน
5 เดือนแล้วเนาะ
ครับผม
ครับนี่ลูกสาวเพิ่นเนาะนี่เนาะเป็นสายพันธุ์ใดครับพ่อนี่
แมน เป็นควายกลมนะ
ควายกลมเป็นตัวแม่เนาะ
ครับผม
เป็นลูกที่ใดครับพ่อนี่
ลูกแรก
ลูกแรกครับพี่น้องเป็นลูกกลมโอ้งามครับเพิ่นยางอยากไปหาหมูครับพี่น้องเดี๋ยวงกมาหาแม่เพิ่นอีกก่อนครับ เบิ่งท้าย หมุนจักบาทได้พ่อหมุนจักน้อยครับ ครับเบิ่งครับ
โอ้หมุนไว้พูดเว้ย
ครับหมุนเร็วขนาดเนาะ
หมุนไว้ปานนี้หมุนซ่าๆละ
ครับหมุนซ่าๆครับ
ซ่าๆค่อยไปได้ไหม
ครับเบิ่งหมุนซ่าๆครับเบิ่งเพิ่นอยากตื่นกล้องแหน่จักน้อยครับอ้างดีครับพี่น้อง อ้างใหญ่อ้างลึกดีครับ นมสีเต้าเนาะ
นมซีเต้า
ครับ เปิดราคาหลายปานใดโคมแม่ลูกพ่อ
13,500
13 5,000 105,000 135,000 บาทเนาะ
แมน
ครับเบิ่งลูกสาวเพิ่นครับ ลูกสาวก็งามครับนี่ครับ เดี๋ยวไปถ่ายลูกสาวให้พี่น้องเขาเบิ่งจักน้อยครับนี่ครับทรงลูกดีครับแม่นี่ครับลำตัวสวยครับเป็นลูกกลม ครับพี่น้องลูกกลมปศุสัตว์ครับ ลำตัวดีครับนี่ ครับมี ตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวครับ ครับท้ายใหญ่ดีท้ายงามครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยว
หมุนก็หมุนเร็วก็ดอก
ครับ มาเบิ่งลูกสาวเพิ่นครับกำลังเข้ามาหาแม่เพิ่นครับพี่น้อง ครับ
ว่ามันปั่นเลยแบบ
ครับ
นายบ้าเว้ย
ครับ เบอร์โทรเบอร์ใดเนาะ
093
093
436
436
7494
7494เนาะกับพ่อจ่อยครับมาเบิ่งอยู่คอกอยู่ฟาร์มเฮาครับพี่น้อง เปิด1ได้เปิด2ได้3เนาะพ่อเนาะ
แมน
เปิด2ได้3ครับพี่น้อง ครับมาเบิ่งมาชมเอาครับน้ำพ่อจ่อยครับ เปิด 135,000 บาทเนาะ
ครับผม
ครับก็มาเบิ่งมาชมเอาครับพี่น้องโอ้ลูกงามครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ สุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ